โอ้ยไล่หนูไล่หนู แมวเอ้ยมีอะไรเล่น จับหนูมาหยอกเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 คาบแต่ไม่ตายนะ ดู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 เขาดูเขานะดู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 วิ่งใหญ่เลย น่าคาบใหญ่เลย อ่าคาเก่งคาเก่งจับหนูได้หาย มาทางนี้ โอ้ได้หนูตัวหนึ่ง คาบหนูมาคาบหนูมาคาบหนู คาบหนูมาครับคาบหนูอยู่ โอ้วันนี้หากินหมานได้หนูตัวหนึ่งไปละ ไปนู่นละ ไปไหนไปไหนไปแอบอยู่ไหนน่ะให้ถ่ายหน่อยสิ ไปแอบอยู่ไกลแท้ โอ้ยถ่ายหน่อยก็ไม่ได้เนี่ยหนีไกลอีก ขอถ่ายหน่อย ฮะ ขอถ่ายน้อยเห็นว่ากระได วิ่งไม่ให้เราถ่าย เอาไปวางไว้บนถนนเหมือนเดิมนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตั้งท่าตั้งท่าเฝ้า ไหนนะ เฝ้าเฝ้าเฝ้าดูเขาเฝ้า อ่าโอ้โหจับมา แล้วก็มาวางบนถนนเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็มาหยอกเฮ้ยเฮ้ยตายยังวะ ตายยังอ๋อยังไม่ตายวะ เจออีกตัวไหมไหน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  ไหนไหน ไหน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 ใครมา เฮ้ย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  ใครมาวะมีใครมา ไปต่อไปต่อข้ามไว้ก่อนข้ามไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะวิ่งหนี ดูเขาคาบหนูครับ คาบไปคาบมาหนูเดสมอลลี่เลย โอ้ อ่า นี่นี่มาวางเหมือนเดิมวางเหมือนเดิมอ่า วางแล้วก็เฝ้าเหมือนเดิมอ่าเน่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 ตื่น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 มีเรื่องแล้วไปเรียกหนูให้มันตื่น โดนตัวเองคาบไปซะแย่เลยอาการแย่แล้วน่ะ ตื่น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 มีใครมาไหม ถ้ามีรถมามันก็จะคาบวิ่งหนี วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยมันเผลอแล้วแมวเผลอแล้ววิ่งเลยวิ่ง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  โอ้โหวิ่งหน่อยไม่ได้ไล่คาบเลย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ ขอใกล้ๆหน่อย ฮึบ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  ขอใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย ไหน หนูคาบหนูเหรอ ไหนดูหน่อยดูหน่อย คาบไปไหนน่ะ ไปแล้วไปแล้ววางก่อนวางก่อน อ่า คาบไม่แรงนะครับคาบไม่แรงคาบเบาๆ หยอกแล้วก็ถ้าหนูวิ่งก็ไล่คาบเหมือนเดิม นะนะดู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 เขา ดูใกล้ๆเขา เนี่ยหนูหนูยังไม่ตายนะพี่น้องนายวิ่งได้อยู่ด้วยนะ พอหนูวิ่งก็คาบมา แต่เขากัดไม่แรงนะเอามาหยอกนะเขาเอามาหยอกนะ นะเขาเอามาหยอกนะ ไม่มีอะไรเล่นนะฮะเอามาหยอก แล้วก็มาวางบนถนนนะพอหนูวิ่งมันก็วิ่ง คาบไว้ประมาณนี้ เฮ้ยวิ่งนะ สนุกของเขานะ สนุกใหญ่เลย นะ นะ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 ดูเขา นะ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  เข้าลืมหน่อยนะเนี่ย อยากจะเชื่อเลยไปละ ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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 มอบมอบมอบโอ้โห สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย ฮึบฮึบฮึบ ไม่มีใครแย่งหรอก ดูเขาดูเขา ไปละ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว แมวเผลอแล้วแมววิ่งแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ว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 วิ่งเลยหนู แมวหันหลังแล้วแมวหันหลังแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย มองซ้ายมองขวา เฮิบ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  ดูสิดูสิเดสมอลเรียกได้ยังขยับดูสิ <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ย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  โอ้เป็นของเล่นของเขาเนาะ เล่นกับหนูแมวดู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  ดูแต่ว่าเขาก็หยอกนะเอาเอาไว้หยอก อ่าไปก่อนครับฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม อ๋อ มีหนูเป็นเพื่อนนะ ดูเขาดูเขาหมอบหมอบ หมอบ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  เขาหมอบเหมือนหนูเลยนะเนี่ยนั่งหมอบเหมือนหนูเลยนะไปแล้วไปแล้วโอ้โหเกือบพลาดไปแล้ว ถ้าเข้าข้างในเรียบร้อยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเขานั่งเหมือนหนูเมื่อสักครู่เนี่ย หนูนั่งแบบไหนเขาก็นั่งเลียนแบบหนูนะ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ